ค่ะโค้ชสำอางนะคะกับ มาถ่ายทอดนะคะ มหากาพย์21 วันของแม่ครูสิตาเลเวล2นะกับวันที่ 21 แล้วนะคะ วันนี้คนกินเท่านั้นนะคะถึงจะอิ่ม คนทำเท่านั้นถึงได้นะคะ วันนี้ นะคะครูนะคะมาสอนทางลัดระดับโลกนะคะ แม่ครูสิตาของเรานะคะ มาสอนนะคะทางลัดระดับโลกนะคะ ให้เราวันนี้นะคะกับนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ โทนี่ โรบินได้พูดไว้นะคะว่าจินตนาการนะคะสำคัญกว่าการเรียนรู้นะคะ เรานะคะเรียนรู้ กับแม่ครูสิตานะคะ มหากาพย์21 วันนะคะ เรียนรู้และทำนะคะ เรียนรู้ 21 วันทุก 21 วันนะคะทำไมต้อง 21 วันนะคะ เพราะมันจะเป็นการนะคะเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนสันดานของเรานั่นเองนะคะ เรานะคะคิดลบมากี่ปีแล้วนะคะ เราตอบตัวเองได้เนาะวันนี้นะคะ เรานะคะจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เราต้องเรียนรู้ลงมือทำนะคะ 21 วันทุก 21 วันนั่นเองนะคะ ถ้าเราเรียนรู้แล้วเราจะได้อะไรนะคะ มันจะไม่เห็นเงาเดิมของเราเลยนะ ถ้าเราเป็นคนนะหงุดหงิดหัวเซฟปูดป้านะคะ มันก็จะหายไปนะคะ วันนี้ ลองซื้อหนังสือระดับโลกมาอ่านก็ได้เนาะนะคะ หนังสือของรอนดาเบิร์นนะคะได้เขียนนะคะไว้ นะคะ เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ วันนี้ถ้าเรานะคะ กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ก็คือกฎวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ มีสิทธิ์เรียนรู้ได้เนาะนะคะ บางคนนะคะ ดูคลิปนะคะ 21 วันแล้วบวกบวกลบๆนะคะ ถามว่าชีวิตจะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะคะ วันนี้ เราต้องเรียนรู้และลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองนะคะ ไม่ใช่ว่าไปสั่งลูกสั่งสามีนะคะ ว่าให้เปลี่ยนไปกับเราไม่ใช่นะคะ เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะคะวันนี้นะตนนะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนที่ตัวเองนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะวันนี้นะคะ เรานะคะอนุญาตตัวเองนะคะ ให้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ และนะคะ อยู่ในคลื่นยืนหนึ่งคลื่นหนึ่งนะคะแม่ครูจะสอนตลอดนะคะ ว่ายืนหนึ่งคลื่นหนึ่งนะคืออะไรนะคะเนาะ ถ้านะสมมุตินะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะยังฟัง เพลงเนาะเพลงเศร้าๆนะคะ ข่าวลบๆหรือเรายังดูเรื่องราวอะไรที่มันลบๆอยู่ และเรานะคะเผลอไปนินทานะคะ คนอื่นนะคะ นั่นแหละชีวิตเรายังไม่เปลี่ยนนะคะ วันนี้นะถ้าเราอยากเปลี่ยนนะคะ คนกินเท่านั้นนะคะ ถึงจะอิ่มนะคะ คนทำเท่านั้นถึงจะได้นะคะ วันนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เราต้องลงมือทำนะคะ ลงมือทำแบบไหนนะคะ ถึงจะเปลี่ยนชีวิต ลงมือทำนะคะ สุดชีวิตสุดตีนเลยนะคะแม่ครูสอนมาเนาะนะคะ วันนี้นะคะ เรานะคะวิ่งสุดชีวิตนะคะ แม้แสงสว่างนะคะ ในอุโมงค์มันจะเหลือแค่นิดเดียวนะคะ แต่เราก็จะวิ่งนะคะ วิ่งไปให้ถึงนะคะปลายอุโมงค์นะคะ วิ่งนะคะบนพลังที่นะคะ วิ่งนะคะ วิ่งไปนะคะทำด้วยความสุขนะคะเนาะวันนี้นะคะ เรานะคะ ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ เราไม่ได้มาเล่นๆนะ วันนี้นะคะ จงมีความสุขนะคะ คีย์นะคะ ที่แม่ครูให้เนาะเรานะคะทำมันสุดฤทธิ์สุดเดชสุดชีวิตของเรานะคะ เรานะคะจงลงมือทำนะคะ สุด ฤทธิ์สุดเดชสุดชีวิตของเรานะคะ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานะคะ แม่ครูบอกว่านะคะ การที่แม่ครูเปลี่ยนชีวิตนะคะแม่ครูแทบไม่ได้หลับได้นอนนะคะ เพราะอะไรนะคะ ตื่นเต้นนะคะ คนเปลี่ยนชีวิตแปลงชีวิตเร็วนะคะ มันตื่นเต้นนะคะแม่ครูเนาะ แม่ครูนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ จากติดลบ 10 ล้านนะคะ มีเงินติดตัว 20 บาทนะคะ แต่แม่ครูนะคะปลดหนี้ได้นะคะ ภายใน 3 เดือน ซื้อบ้านเงินสดนะคะ 5 เดือน ซื้อบ้านเงินสด ซื้อรถเงินสดนะคะ บ้านหลังที่2นะคะ พร้อมรถเบนซ์นะคะ คือมันสุดยอดมากเลยนะคะ จากคนที่นะคะติดลบด้วยแล้วก็นะ แม่ครูนะคะเป็นหลักฐานให้เราเห็นแล้วนะคะว่า จากคนที่จนนะคะ มาเป็นคนที่โคตรรวยได้นะคะ จากการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ วันนี้นะถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ และมีนะคะชีวิตแบบ Miracle of Life นะคะ แบบมีชีวิตที่มหัศจรรย์นะคะ วันนี้เราจงนะเปิดใจนะคะ เปิดการเรียนรู้นะ แบบ Limited Edition นะคะ เปิดนะคะ สร้างผลลัพธ์ให้ประจักษ์ต่อสายตาคนนะทั่วไปนะคะว่า นะคะฉันก็ทำได้นะสามทำสิ่งนี้ได้นะ เรารู้จักนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วเราต้องรู้จริงด้วยนะคะ ในการลงมือทำนะคะ ลุกขึ้นมาทำนะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ทำลุกขึ้นมาทำสิ่งที่เบิกบานในดวงจิตของเรานะคะ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมานะคะ อนุญาตตัวเองนะคะ ให้ตื่นรู้ทุกอณูเซลล์แล้วก็ลงมือทำนะคะทำตามคนสำเร็จอย่างแม่ครูสิตานะคะแม่ครูทำ อย่างไรนะคะ เราจงทำตามแม่ครูเนาะวันนี้นะคะ1นะสำเร็จเพราะ control อารมณ์ได้นะคะแม่ครูบอกนะคะ การที่เราจะประสบผลสำเร็จนะคะ เราต้อง control ตัวเองอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ วันนี้นะ แล้วก็ข้อที่2นะคะบวกขาดเบิกบานร่าเริงระดิกระลีนะคะ ยืนหนึ่งขึ้นหนึ่งของเรานะคะ อยู่ในรูปของตัวเองนะคะ และก็ทำนะคะ 21 วันทุก 21 วันนะคะ เปลี่ยนแปลงอารมณ์ของตัวเองนะคะทำ21 วันทุก 21 วันนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนสันดานของตัวเองโดยอัตโนมัติเนาะนะคะ วันนี้นะคะแม่ครูนะคะ บอกว่าห้ามสั่งคนอื่นนะคะ ต้องสั่งเริ่มที่ตัวเรานะคะ ไม่ใช่สั่งลูกสั่งผัวให้เปลี่ยนนะคะ เรานะคะต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองก่อนนะคะครูนะคะให้ทำนะคะแบบให้เชื่อทำรับนะคะ ครูให้ก่อนนะคะ แล้วก็เชื่อนะคะ แล้วก็ทำแล้วก็ ให้เชื่อทำรับนะคะบางคนเขาจะบอกว่าเชื่อทำรับ ขอเชื่อทำนะ แต่อันนี้แม่ครูให้นะคะก็คือให้เชื่อ นะคะทำรับเนาะนะคะ วันนี้นะคะให้ก่อนจึงได้นะคะ วันนี้ ให้ในที่นี้ไม่ใช่ให้เงินทองหรือให้สิ่งที่มันนะคะ เป็นมูลค่าเนาะวันนี้นะคะเราการที่เราออกมาให้นะคะ ก็คือให้ปัญญาคนแล้วนะคะ เพราะว่านะคะบนโลกใบนี้นะคะกฎจักรวาลกฎดึงดูดนะนะคะ 10%เท่านั้นนะคะ ถึง คน 10%เท่านั้นถึงรู้นะคะ วันนี้นะคะ เราออกมาให้นะคะ สิ่งดีๆแชร์เรื่องราวดีๆแชร์คลิปดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าแชร์นะคะรถชนนะคะ23ศพตายแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คนที่เขาดูนะคะเขาก็หดหูนะ คุณดูแล้วคุณมีความรู้สึกตื่นเต้นไหมคุณดีใจไหมถ้าเขาแชร์ว่ามีคนตายนะ อย่างนี้คุณรู้สึกยังไงนะคะ เหมือนกันนะคะ เราต้องแชร์แต่เรื่องราวข่าวดีเท่านั้นนะคะ วันนี้ ถ้าเราอยากนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ แชร์แต่เรื่องราวข่าวดีนะคะ มีความสุขอารมณ์ดีนะคะ เบิกบานนะคะ เปลี่ยนที่ตัวเรานะคะ ทำให้ครบกระบวนการนะคะ ยังไงมันก็ได้นะคะทำนะคะทุก ทำ21 วันทุก 21 วันนะคะ เป็นการเปลี่ยนนิสัยโดยอัตโนมัติเนาะเพราะเรานะคะ อารมณ์ลบๆมานานแล้วอะเราต้องฝึกนะคะฝนตัวเองนะคะ 21 วันทุก 21 วันจนเป็นนิสัยของเราเลยนะ ไม่ผีเข้าผีออกทางการลบนะ ไม่ผีเข้าผีออกทางผลลัพธ์นะคะ วันนี้เรานะคะ เดินตามคนสำเร็จอย่างแม่ครูสิตานะคะ เราโคตรโคตรโคตรโชคดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ แม่ครูสิตานะที่นะคะ เปิด ทำสิ่งดีๆ แบบ ให้เราเรียนรู้นะคะ ผ่านคลิปฟรีนะคะ แล้วเปลี่ยนชีวิตได้แบบง่ายๆ สบายๆนะคะ วันนี้นะคะ โค้ชสำอางก็ขอขอบพระคุณนะคะแม่ครูสิตานะคะ ที่ทำให้นะคะทุกเราลูกศิษย์ทุกคนนะคะ ที่เรียนฟรีหน้าเพจนี่แหละนะคะ มีชีวิตที่เปลี่ยนนะคะพลิกชีวิต นะคะ ขอบคุณนะคะมหากาพย์21 วันเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะคะ ที่แม่ครูทำมาแบบนะคะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ง่ายๆ สบายๆ ขอขอบพระคุณแม่ครูค่ะ ไปแล้วค่ะ